And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีสายๆเที่ยงๆวันพฤหัสบดีนะครับ เรามาเช็คข้าวสารอาหารแห้งข้าวสารเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้นะครับผมก่อนเกมเปิดกันนิดนึงนะครับผมณเวลาที่อัดคลิปอยู่นี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผมเกมยังไม่เปิดนะครับผมก็มีข่าวสารกันเล็กน้อยนะครับจริงๆผมจะเริ่มต้นด้วยอันนี้ก่อนนะครับถือว่าเป็นข่าวดีจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานช่วงเย็นๆเนี่ยพี่โคก็ได้มีการประกาศปล่อยออกมาในหน้าเกมนะครับผมใครที่เข้าเกมไปช่วงเย็นก็จะเห็นเด้งขึ้นมานะครับเว็บไซต์ทางการพร้อมแล้วให้บริการในภาษาไทยแล้วเนี่ยอ่านภาษาไทยยังอ่านไม่ถูกเลยฮะนับภาษาอะไรกับการแปลไทยเป็นไทยแล้วก็ภาษาที่ใช้จะคุ้นเคยกันดีหรือเปล่าแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับผมในการที่พี่โคเนี่ยให้ความสนใจใส่ใจกับคนเล่นชาวไทยนะครับผมตั้งแต่ที่มาเปิดตัวใน patch ที่แล้วกับงานเปิดตัวที่ประเทศไทยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์วางเซิร์ฟเวอร์ไว้ที่ประเทศไทยด้วยนะครับหลายคนน่าจะทราบข่าวแล้วนะครับและในเกมก็มีภาษาไทยแล้วนะครับผมตอนนี้เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเนี่ยก็พร้อมให้บริการในภาษาไทยแล้วนะครับผมใครที่เล่นภาษาไทยอยู่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยมันก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปเว็บไซต์นะครับผมเอ่อให้เรากดไปเพื่อจะไปรับเยี่ยมชมนะครับอ่ะพอเข้ามาแบบนี้เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนิดนึงนะนี่อ่าภาษาไทยครับผมเราสามารถไปหาข้อมูลต่างๆได้ในนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบภาษาไทยเพราะว่าในเกมเป็นภาษาไทยแล้วบางทีมันอ่านแล้วมันงงๆนะฮะสกง skill boost ตรง booster เนี่ยคือแบบงงๆนิดนึงนะครับผมคือถ้าเป็นคำศัพท์เฉพาะเนี่ยเราอาจจะทำให้เราไม่คุ้นเคยนะครับแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เป็น text long text เนี่ยแบบข้อมูลเป็น paragraph หรือคำอธิบายยาวๆเนี่ยครับผมการที่มีภาษาไทยให้เราอ่านเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นถึงแม้ว่าบางครั้งบางภาษามันอาจจะไม่ได้แบบสวยหรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่เราใช้กันนะครับผมแต่ถ้าเป็นในหน้าเว็บไซต์อ่ะมันมีข้อมูลที่หลายจุดนะครับผมหลายลิงก์เลยที่สามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับแต่มันก็ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงค่อยๆปล่อยออกมานะครับผมอย่างเช่นหน้าที่ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับผมการสนับสนุนออนไลน์นะครับตรงนี้นะฮะลองเข้าไปดูนะครับเนี่ยก็จะมีอธิบายว่าเออเซิร์ฟเวอร์ client server นะครับเป็นยังไงนะครับผมอีเวนต์อะไรที่ส่งผลบ้างนะครับนี่ก็จะมีอธิบายภาษาไทยหมดเลยนะครับเนี่ยอะไรที่เป็น paragraph ข้อมูลยาวๆแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นภาษาไทยมันจะดีนะครับดีต่อใจนะฮะดีกว่าเราใช้ Google Translate แปลตรงๆเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งภาษานะครับแต่ใครที่เข้าใจภาษาอังกฤษอยู่แล้วเนี่ยบางทีมาดูเป็นไทยแล้วมันจะงงๆนิดนึงนะหลายคนบางคนที่เก่งๆภาษาอังกฤษเขาก็จะอ่านภาษาอังกฤษมากกว่านะครับมันจะเข้าใจบางครั้งมันแปลเป็นไทยแล้วก็งงๆนิดนึงนะอันนี้อันนี้ก็เข้าใจนะครับอย่างเช่นข้อมูลเวอร์ชันตรงเนี้ยมีข้อมูลที่เป็นภาษาไทยเยอะมากนะครับสวัสดีแฟนๆที่รักทุกคนทั้งหลายเมื่อดึกต่างๆเนี่ยเนี่ยคำอธิบายตรงเนี้ยตรงเนี้ยสวยมากนะครับชัดเจนมากนะครับเนี่ยการอัปเดตก่อนและหลังนะครับผม มีเปลี่ยนแปลงยังไงการเลี้ยงบอลครองบอลการควบคุมที่ดีขึ้นนะครับผมนี้ก็จะมีให้ให้เราดูเป็นภาษาไทยคำอธิบายเป็นภาษาไทยตรงเนี้ยผมชอบตรงนี้นะครับผมคำอธิบายที่มันแบบเยอะๆตรงนี้นะครับนี่นะเห็นไหมอันนี้สวยครับผมเนี่ยโหมดใหม่ rank ใหม่นะครับรูปแบบใหม่นะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบว่า trick เล็กๆน้อยๆเรียนรู้วิธีเล่นนะครับผมเบื้องต้นนะฮะเมื่อบุกเมื่อตั้งรับเล่นด้วยทีมจริงนะทีมจริงก็คือทีมที่เกมมีกำหนดให้นะครับผมหรือว่าดีมทีมก็คือทีมของเรานะครับที่เราเปิดการ์ดมาเนี่ยก็จะมีบอกอธิบายนะครับปึ๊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 บใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็มาลองศึกษาดูได้นะครับผมเนาะนี่ระดับการ์ดมีแบบไหนบ้างถ้าแปลเป็นภาษาไทยนี่คือ epic นี่คือมหากาฬนะครับผม <laughs> Legendary คือตำนานติดเทรนคือไฮไลท์นะครับผมเอ้ยติดเทรนคือ trending นะครับผมไฮไลท์คือไฮไลท์โดดเด่นคือ feature แต่ feature สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแล้วก็มาตรฐานหรือว่า standard นะครับแต่ก็ยังมีบางคนที่เรียกพวกการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์ว่า feature อยู่นะ <laughs> ยังติดปากอยู่ถึงแม้เวลาจะผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วก็ตามนะครับแต่ไม่มี big time นะในในนี้ไม่มีบอก big time นะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตให้นะครับโอเคฮะอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยนะครับส่วนเรื่องของเสียงพากย์ภาษาไทยในเกมเนี่ยอันนี้ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคือถ้าเกิดทำมาแล้วไม่สมบูรณ์อ่ะมันจะกลายเป็นมีมเปล่าๆนะครับเหมือนกับภาษาไทยในเกมตอนนี้ขนาดแค่เป็นข้อความภาษาไทยในเกมเนี่ยบางข้อความที่อ่าฟังแล้วแปลแล้วตลกตลกอย่างเช่นชื่อชื่อ booster ชื่อ skill อะไรพวกนี้นะครับผมก็ยังเป็นมีมอยู่เลยนะนับภาษาอะไรกับถ้าเป็นเสียงพากย์แล้วนะครับผมสมัยก่อนถ้าเกิดใครเล่น Winning ไมศาสตร์นะฮะหรือว่า mod ลง mod อะไรเงี้ยนะฮะโยนบอลเปิดไปข้างหน้าแต่บอลยังไม่ได้เปิดเลยฮะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยมันต้องละเอียดนิดนึงนะฮะ <laughs> แต่นั้นลง mod มันเทียบกันไม่ได้ครับอันนี้ของจริงนะครับผม อ่ะไหนๆก็เข้าเว็บไซต์มาภาษาไทยแล้วนะครับมีข้อมูลอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนิดนึงวันนี้นะครับผมอาจจะมีใครหลายคนที่สงสัยนะครับผมเกี่ยวกับประกาศบางอย่างก็เป็นภาษาไทยให้นะครับแต่ข้อความประกาศบางอย่างก็ยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างอันนี้ที่ประกาศวันนี้ประกาศใหม่ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมเงื่อนไขการจัดระดับใหม่สำหรับ e-sport นะครับอันนี้เนี่ย e-sport หมายถึงว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันที่เป็นทัวร์นาเมนต์ e-sport อย่างเป็นทางการจะที่ในเกมเขามีจัดแข่งนะครับผมอย่างเช่นคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยแล้วมีกัดแข่งรอบคัดเลือกในเกมเนี่ยนะก็จะมีเรื่องของความเข้มข้นการจัดเรตติ้งมารยาทนะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับนี่เรตติ้งมารยาทหรือว่าไอที่เราเล่นออนไลน์แล้วเรากดออกเนี่ยนะกดออกกดออกเนี่ยมันก็จะมี A B C ใช่ปะ A คือประพฤติดีสุดเด็กดีสุด B คือกลางๆ C คือเริ่มไม่ดีแล้วนะฮะถ้าใครตกไป C เนี่ยก็จะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับผมประกาศนี้ก็บอกว่าสำหรับใครที่สนใจการแข่งขัน e-sport ที่อาจจะมีการจัดในเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าคะแนนมารยาทของคุณเนี่ยครับตกต่ำเกินไปนะครับผมอาจจะไม่สามารถลงแข่ง e-sport ได้นะครับก็เหมือนกับการเล่นออนไลน์นี่แหละแสดงว่าเมื่อก่อนลงได้ใช่ไหมแสดงว่าเมื่อก่อนแข่งได้ <laughs> อันนี้ก็จะเริ่มแข่งไม่ได้แล้วนะครับผมคล้ายๆกับการเล่นเก็บทองการไปเล่น ranking อะไรพวกนี้ที่เป็นออนไลน์นะครับผมถ้าเกิดใครคะแนนมารยาทตกไป C เนี่ยก็ต้องไปเล่นกับบอทก่อนเพื่อเก็บคะแนนขึ้นมานะครับสำหรับใครที่นิสัยไม่ดีกดออกเกมบ่อยๆนะครับต่อมาครับอันนี้เนี่ยคือผมใช้ใช้ภาษาไทยเลยนะแต่ว่ายังมีบางประกาศที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอันนี้อันนี้ประกาศใหม่วันนี้นะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมน่าจะมีคนสอบถามไปเยอะนะครับเกี่ยวกับรางวัลของปีแอร์อเมริกโอบามยังนะครับผมการ์ด Showtime กับการ์ดไฮไลท์เนี่ยนะก็คือการ์ดนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมี สอง อันเนาะไฮไลท์คือไม่มี booster นะครับผม Showtime ก็จะมี booster นะครับไม่รู้ว่าพี่โคจะย้ำมาเพราะว่ามีคนสอบถามไปเยอะแน่เลยนะครับผมเขาบอกว่า Ranking Reward หรือว่าคะแนน Ranking ของเฟสสอง eFootball League ในคะแนน Ranking สำหรับเฉพาะ พี วี พี นะ พี วี พี อย่างเดียวนะเออถ้าเล่นกับบอทไปเล่น Ranking ไม่ได้นะครับ พี วี พี Category อย่างเดียวนะครับผมบางคนอยากได้โอบามยังเนี่ยไปเล่นไปเล่น Ranking แต่เล่นกับไอโหมดกับบอทไงมันจะมีโหมดบอทโหมดโหมด พี วี พี ใช่ป่ะได้เฉพาะ พี วี พี นะรางวัลนี้นะเออมันก็จะมี สอง อันก็คือถ้าคะแนน Ranking จบที่อันดับหนึ่งล้านหนึ่งถึงห้าล้านเนี่ยก็จะได้โอบามยังที่เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับแต่ถ้าได้สูงกว่านั้นนะครับคุณก็จะได้โอบามยังที่เป็น Showtime นั่นก็คือ หนึ่ง ล้านคนแรกนะครับหนึ่งล้าน ไอ ดี แรกนั่นเองนะครับผมเหมือนกับอิสโก้ครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยอิสโก้ก็จะมีแค่การ์ด Showtime เนาะรอบนี้โอบามยังก็มี Showtime เหมือนเดิมแหละหนึ่งล้านคนแรกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ mobile นะสำหรับ mobile นะครับแต่ถ้าหนึ่งล้านหนึ่งถึงห้าล้านก็จะมีรางวัลปลอบใจให้เป็นการ์ดไฮไลท์นั่นเองนะครับผมอันนี้ mobile นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มคอนโซล Steam พี ซี Steam นะครับผมเนื่องจากคนเล่นเนี่ยน้อยกว่านะครับน้อยกว่า mobile เนี่ย ranking ranking ที่จะได้โอบามยังเนี่ยก็จะต่างกันไปนะครับผมถ้าเป็น พี ซี Steam นะครับผมสำหรับ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน นะครับอันดับ ranking ที่ หนึ่งแสนหนึ่ง ถึง ห้าแสน นะครับก็จะได้รับโอบามยังที่เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับนี่นะห้าเอ่อหนึ่งแสนหนึ่งถึงห้าแสนนะครับและถ้าเกิด หนึ่งแสน คนแรกนะครับผมก็จะได้โอบามยังที่เป็นการ์ด Showtime นั่นเองนะครับต่างกันเนาะเพราะว่า mobile มันคนเล่นเยอะนะครับผมก็เลยต้องแบบแจกเยอะๆหน่อยนะครับถ้าเอา mobile ไปแจกแค่แสนคนไม่พอแล้วครับแจกแค่ล้านคนเอ่อ mobile แจกหนึ่งล้านคนแรกนะครับผมเอ่อ พี Steam แจก หนึ่งแสน คนแรกนะครับประมาณนั้นสำหรับ Showtime ที่เหลือก็ไม่เกิน ห้าแสน กับ ห้า ล้านก็จะได้การ์ดไฮไลท์ไปก็อันนี้ก็บอกในเกมไปแล้วผมก็พูดถึงในคลิปไปแล้วนะครับผมอาจจะมีคนสงสัยเยอะนะครับก็พี่โคประกาศอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนประกาศอื่นๆนะตอนที่ทำคลิปอยู่เนี่ยยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมอันที่เป็นทางการนะครับผมแต่ทว่าสำหรับใครที่เล่นคอนโซลนะครับผมดูเหมือนว่าจะมีภาพหลุดไปที่คอนโซลนะครับหรือว่า PlayStation Store นะครับผมเนาะก็จะมีภาพหลุดของแพ็คนี้มาครับผมชื่อแพ็คว่า Epic Screamer นะครับ Low Epic Low Screamer นะครับ Scream แปลว่าแหกปากใช่ไหม <laughs> โลแปลว่าไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอประมาณนี้นะ ถ้าแปลแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับผมสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับร่างของลิเวอร์พูล ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสร่างแบ็กซ้ายของอินเตอร์มิลานแล้วก็ลิวาโดครับผม epic ร่างของบาร์เซโลนานะครับผมอันนี้เป็นภาพจริงจากเอ่อ store ใน PlayStation Store หรือว่า พี เอส Store นะครับผมไม่ได้เป็นการตัดแต่งแต่แต่อย่างใดนะครับผมบางที store ของเอ่อ mobile console เอ่อ พี ซี นะครับผมมันจะมันจะออกมาภาพเนี่ยภาพโปรโมทอาจจะออกมาไม่พร้อมกันนะครับเผอิญว่าวันเนี้ยนะฮะภาพโปรโมทของคอนโซลเนี่ยมันเด้งออกไปนะครับมันเด้งออกมานะฮะก็เลยทำให้เรารู้ว่าเออแพ็ควันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแพ็คนี้เลยนะครับผมโอกาสก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแบบนี้นะครับใครที่รอสตีวีจีนะครับผมร่างนี้ก็จัดไปนะฮะคาร์ลอสตอนอยู่อินเตอร์จะเป็นยังไงหนอนะฮะโมเดลก็จะต่างออกไปนะเราคุ้นชินกับคาร์ลอสที่เป็นหัวโล้นๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคาร์ลอสแบบมีผมหน่อยนะครับผมแล้วก็นิชาวริวาโดนะครับแสดงว่าวันนี้จะเป็นแพ็ค epic นะครับผม Showtime ก็ยังคงเป็นวันจันทร์เหมือนเดิมแสดงว่าถ้าเกิดแพ็คนี้แพ็ควันนี้แพ็คนี้มาเนี่ยพอลสโคกับไมเคิลโอเว่นเนี่ยก็คงยังไม่มานะถ้าอย่างนั้นนะครับผมและรวมถึงพวกยูกิอีเวนต์นะครับผมก็คงยังไม่มีเหมือนกันถ้าให้เดาแบบนี้นะครับหรือว่าเจอหลาดจะไปเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เป็น featuring กับ X กับทางยูกิวะ <laughs> เหมือนกับลูมินิเก้ปีก่อนเนี่ยก็จะมีลูมินิเก้สองการ์ดใช่ไหมการ์ดทีมชาติกับการ์ดเอ่อที่เป็นการ์ตูนนะครับผมแต่คงไม่แล้วมั้ง <laughs> อันนี้ก็น่าคิดนะครับอ่ะถ้าเป็นวันนี้นะตอนนี้นะครับผมก็มีข่าวสารประมาณนี้ก่อนนะครับผมณเวลาที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับแต่ตอนที่ลงคลิปไปหรือว่าหลังจากนี้ก่อนเกมเปิดอาจจะมีอะไรที่ตื่นเต้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอนเกมเปิดนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ